สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของเครื่องบินกันดีกว่าครับ ท่านผู้ชมครับ เวลาเราไปขึ้นเครื่องบินเนี่ย ก่อนที่เครื่องบินจะออกอ่ะเขาจะมีการสาธิตวิธี ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้นมาถูกไหมก็จะมีหน้ากากออกซิเจน มี life vest อะไรอย่างเงี้ยให้เราใส่ แต่ท่านผู้ชมเคยนึกบ้างปะว่าทำไมเวลาเราไปนั่งเครื่องบินเนี่ย เขาไม่มีร่มชูชีพให้เราหรอ ถ้าเกิดเวลาเกิดอุบัติเหตุบนอากาศอะแล้วมันแบบมันจะต้องโดดร่มลงมาจะทำยังไงอะครับ เราไม่มีร่มจริงๆอย่างนั้นหรอ เครื่องบินแบบ commercial airline เขาไม่พกร่มชูชีพให้กับผู้โดยสารทำไมกัน วันนี้แหละเรามาหาคำตอบกันดีกว่านะครับ ว่าทำไมเครื่องบินที่เรานั่งกันเนี่ยมันถึงไม่มีร่มชูชีพให้เราครับ อย่างแรกเลยนะครับผมเราจะต้องบอกก่อนว่าเครื่องบินที่เป็น commercial airline หรือว่าเครื่องบินพาณิชย์เนี่ย ทุกอย่าง มันถูกคำนวณมาอย่างถี่ถ้วนอยู่แล้ว และ ด้วยค่าน้ำมันค่าอะไรต่างๆเนี่ยเวลาจะใส่อะไรเข้าไปเพิ่มเนี่ยนะครับผมมันก็จะเพิ่ม cost ให้กับสายการบินได้เลยนะครับ เช่นสมมุติว่าเราจะพกหมอนขึ้นไปมากกว่าที่มันเป็นอยู่หนึ่งใบเนี่ยอาจจะทำให้สายการบินนั้นต้องมีต้นทุนเพิ่มขึ้นประมาณห้าเซนต์เท่านั้นเองครับห้าเซนต์เนี่ยก็คิดเป็นเงินไทยอะประมาณ หนึ่งสตางค์ หนึ่งสตางค์ทุกคน เพราะว่าหน่วยเซนต์เนี่ยนะครับผมมันคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ของดอลลาร์ครับก็คือหนึ่งดอลลาร์เท่ากับหนึ่งร้อยเซนต์การเอาหมอนขึ้นไปเนี่ยอาจจะเพิ่มต้นทุนให้กับสายการบินเนี่ยได้ห้าเซนต์นะครับผมหรือว่าถ้าเราจะเอาโซดาสักกระป๋องหนึ่งโค้กสักกระป๋องหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเพิ่มให้ได้หกเซนต์นะครับผมก็ประมาณหนึ่งสตางค์สองสตางค์อะไรประมาณนี้เนาะหรือว่าถ้าคุณเนี่ยนะครับผมน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นจากการที่ว่าคุณไม่ได้ฉี่มาเนี่ยเฮ้ย น้ำเต็มกระเพาะปัสสาวะเลยอ่ะก็อาจจะเพิ่มต้นทุนให้กับสายการบินได้แปดเซนต์ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยมันเป็นต้นทุนที่น้อยมากๆเลยถูกไหมเลยครับแต่ทำไมสายการบินต้องมาคำนวณอะไรเหล่านี้เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นเงินเป็นทองหมดนะครับผมมันจำเป็นที่จะต้องคำนวณทั้งหมดนั่นเองและถ้าเกิดว่าบินกันมาสักหมื่นเที่ยวเนี่ยไอ้เงินตรงนั้นเนี่ยนะครับผมมันก็อาจจะเป็นเงินก้อนที่สำคัญได้แล้วฟังมาถึงตรงนี้มันเกี่ยวอะไรกับร่มชูชีพวะมันดูไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยถูกไหมแค่เอาของขึ้นเครื่องบินเนี่ยมันหนักขึ้นเพิ่มต้นทุนให้กับสายการบินมากขึ้นมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับร่มชูชีพแต่จริงๆมันเกี่ยวครับเพราะว่าไอ้กรณีของเอาหมอนขึ้นอันนึงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากแต่มันก็มีการคำนวณออกมาแต่ในกรณีของร่มชูชีพเนี่ยร่มชูชีพเป็นอะไรที่หนักครับและถ้าคุณจะต้องเอาร่มชูชีพขึ้นไป flight หนึ่งเนี่ยสองร้อยอันสามร้อยอันน่ะมันเป็นน้ำหนักที่หนักมากๆและเพิ่มต้นทุนให้กับสายการบินเนี่ยเยอะมากๆและหากเรามาสังเกตดูเนี่ยพวก life vest ต่างๆเนี่ยไอ้เสื้อชูชีพต่างๆของสายการบินน่ะมันจะมีขนาดเล็กมากนะครับผมแล้วก็ดีไซน์เนี่ยให้เล็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยก็เพื่อจะ save น้ำหนักเนี่ยแหละนะครับผมเพราะฉะนั้นน้ำหนักเนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับธุรกิจของ การบินนั่นเอง แล้วทีเนี้ยเราจะบอกว่าอุ้ยสายการบินเนี่ยเขาจะยอมแลกชีวิตของผู้โดยสารกับการที่ว่าจะลดต้นทุนแค่นี้นะมันดูไม่คุ้มเอาซะเลย จริงๆตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เหตุผลหลักอะไรหรอกนะครับผม แต่ปัญหาก็คือ การจะเอาร่มชูชีพขึ้นไปเยอะๆเนี่ยหนึ่งมันหนักมากๆ แล้วมันก็ไม่รู้จะเอาไปทำไมถูกไหมเพราะว่าโอกาสที่คุณจะกระโดดลงมาด้วยร่มชูชีพเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ขนาดที่เอาแบบ life vest อย่างเงี้ยที่แบบใส่ง่ายๆ แล้วก็มีหน้ากากออกซิเจนอะไรแบบเนี้ยในเหตุการณ์ที่เครื่องบินตกที่แม่น้ำฮัดสันเนี่ยนะครับผมถามว่าใส่ร่มชูชีพกับใส่ไอชุดชูชีพอันเนี้ยอันไหนง่ายกว่ากัน ชุดชูชีพง่ายกว่าอยู่แล้วนะครับผม แต่เวลาเอาเข้าจริงเนี่ยนะครับมีใครฟังวิธีการปฏิบัติของแอร์ที่เขามาสอนบ้าง ก็อาจจะไม่มีถูกไหมในกรณีของเครื่องบินตกที่แม่น้ำฮัดสันเนี่ยนะครับเอาแค่เสื้อชูชีพธรรมดานี่แหละไม่ต้องไปถึงร่มชูชีพเลย จากผู้โดยสารประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเนี่ยมีแค่ สามสิบสาม คนเท่านั้นที่ได้ใส่เสื้อชูชีพนะครับในเวลาที่มันแบบโอ้โห panic ตกใจแบบนั้นเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ถูกไปหมดเลย ก็เลยมีแค่คนส่วนเล็กๆที่ได้ใส่มันเข้ามาครับ และในคนที่ใส่เสื้อชูชีพมาเนี่ยจาก สามสิบสาม คนนะครับผมมีแค่ สี่ คนเท่านั้นที่ใส่มันอย่างถูกวิธี เพราะฉะนั้นแค่ไอ้เสื้อชูชีพที่มันใส่ง่ายๆเนี่ยคนยังใส่กันไม่ได้เลยร่มชูชีพก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับผมอ่าอันนี้เป็นเหตุผลที่หนึ่งนะครับเหตุผลต่อมาเนี่ยก็คือมันไม่รู้จะใส่มาทำไมจริงๆอ่ะแต่คุณสามารถเอาร่มชูชีพของตัวเองขึ้นเครื่องไปได้นะแต่ใส่มาก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะรอดนะครับถ้าคุณกระโดดลงมาจากเครื่องบิน เพราะอย่างแรกเลยครับเครื่องบินพาณิชย์กับเครื่องบินธรรมดาที่เขาใช้โดดร่มกันเนี่ยมันคนละประเภทกันนั่นเองครับแล้วมันต่างกันที่อะไรครับมันต่างที่ความเร็วกับความสูงนั่นเองเครื่องบินที่ใช้ในการกระโดดร่มเนี่ยเขาจะมีประตูที่ดีไซน์ออกมาเพื่อให้เหมาะแก่การกระโดดร่มอยู่แล้วนะครับผมมีฟีเจอร์ต่างๆที่ทำมาเพื่อการกระโดดร่มโดยเฉพาะเลยครับและความสูงเนี่ยก็จะอยู่ที่ช่วงราวๆ เก้าพัน ฟีตถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ฟีตหรือตีเป็นเลขที่เราเข้าใจกันง่ายๆเนี่ยก็ประมาณสูงจากพื้นดินประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลหรือว่า สามจุดเก้า กิโลเป็นแม็กซิมัมครับเขาก็จะไม่ได้บินสูงอะไรไปกว่านี้แต่ในทางกลับกันเนี่ยเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินพาณิชย์น่ะมันบินสูงกว่ากันมากๆนะครับผมบินประมาณแบบระดับ สิบ กิโลเมตรขึ้นไปอ่ะ สามหมื่นห้าพัน ฟีตนะครับมันต่างกันเยอะมากๆต่างกันประมาณ สี่ เท่าเลย แล้วสิ่งที่ต่างกันก็คือเวลาเราบินในเครื่องบินกระโดดร่มเนี่ยอากาศข้างในกับข้างนอกอ่ะมันเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณโดดไปเนี่ยอย่างน้อยคุณไม่ขาดอากาศหายใจตายแน่ๆครับแต่ในบรรยากาศของความสูงที่ สามหมื่นห้าพัน ฟีตเนี่ยนะครับผมอุณหภูมิเนี่ยก็จะต่ำมากๆต่ำได้ถึง ลบห้าสิบเอ็ด องศาเลยแล้วอากาศเนี่ยก็จะบางเบามากๆนะครับผมคุณจะมีออกซิเจนให้หายใจเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปกติเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นต่อให้คุณมีร่มชูชีพเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดเหตุการณ์เครื่องบินจะตกกลางอากาศจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยให้คุณรอดชีวิตได้เลยนะครับผมยังไงก็น่าจะตายอยู่ดีครับไม่น่าจะรอดได้แน่ๆโอกาสรอดเนี่ย ยิ่งกว่าปาฏิหาริย์อีกนะที่จะรอดได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่สองนะครับ และเหตุผลที่สามเนี่ยนะครับผมนอกจากหนึ่งมันหนักแล้วก็ฟังดูไม่จำเป็นเท่าไหร่แถมใช้งานยุ่งยาก กับบวกเหตุผลที่สองเนี่ยที่ต่อให้คุณมีคุณโดดไปคุณก็ไม่น่าจะรอดอยู่ดีนะครับ และพอมาฟังเหตุผลที่สามเนี่ยคุณก็จะรู้เลยว่าทำไมนะครับมันถึงไม่จำเป็นที่จะต้องมีร่มชูชีพอยู่ในสายการบินพาณิชย์ อย่างแรกเลยนะครับเครื่องบินในยุคใหม่เนี่ยนะครับผมโอกาสจะตกเนี่ยยากมากๆนะครับแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และการที่เครื่องบินตกเนี่ยนะครับผมมันเกิดจากอะไรบ้างเลยครับผมโดยปกติแล้วถ้าเราจะตกกลางอากาศเนี่ยนะครับมันก็น่าจะเกิดจากการที่ว่าเครื่องบินเนี่ยพังถูกไหมมันไม่น่าจะเกี่ยวกับการที่นักบินทำอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าการบินตรงๆยาวๆเนี่ยเขาก็ใช้ระบบ autopilot กันนะครับนั่นทำให้การที่เครื่องบินจะตกกลางอากาศเนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะครับผมมีแค่ราวๆ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเหตุการณ์เครื่องบินตกเท่านั้นที่จะเกิดขึ้นจากการที่เครื่องบินเนี่ยทำงานขัดข้อง แล้วถามว่าเครื่องบินเนี่ยมันระบบดีขนาดนั้นเลยเหรอ มันไม่ขัดข้องอย่างนั้นเหรอ จริงๆแล้วการที่ระบบต่างๆในเครื่องบินขัดข้องเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆครับ แต่ฟังดูแล้วไม่ต้องกลัวนะครับผม เพราะว่าเครื่องบินเนี่ยเขาจะมีระบบแบบเดิมเนี่ยซ้ำๆกันหลายอันนะครับผม ทำให้ต่อให้ระบบหนึ่งพังมาเนี่ยระบบอื่นก็ยังเข้ามาแทนที่ได้ อย่าง autopilot เองเนี่ยนะครับผมก็จะมีระบบ autopilot ในเครื่องบินเนี่ยถึงสามระบบนั่นเองครับ ต่อให้มันพังไปอันนึงเนี่ยอันต่อมาก็ยังทำงานได้นะครับผมก็ทำให้เครื่องบินเนี่ยไม่ตกอยู่ดีนะครับหรือถ้าจะไปตกกลางอากาศเนี่ยอาจจะต้องโดน missile ยิงนะครับผมมันน่าจะเป็นแบบนั้นซะมากกว่า หรือในกรณีอย่างเครื่องยนต์เสียเนี่ยนะครับผมเครื่องบินที่มีเครื่องเจ็ตสองอันเนี่ยต่อให้เสียไปอันนึงอ่ะเครื่องเจ็ตทำงานได้อันหนึ่งก็ยังสามารถทำให้เครื่องบินบินต่อไปได้นะครับหรือว่าจะเป็นในกรณีที่เครื่องเจ็ตเนี่ยมันพังทั้งคู่เลยนะครับผมเครื่องบินก็ยังถูกดีไซน์ให้มันสามารถบินต่อไปได้ในระยะถึงหนึ่งร้อยไมล์เลยครับโดยที่ไม่ได้มีเครื่องยนต์เนี่ยทำงานอะไรแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นเองอ่ะการตกกลางอากาศมันปลอดภัยมากๆนะครับที่นี่เองเนี่ยแล้วเครื่องบินจะตกเมื่อไหร่เครื่องบินจะเกิดอุบัติเหตุเมื่อไหร่โดยส่วนมากเนี่ยนะครับผมจะเกิดจาก นักบินเองซะมากกว่าครับจะเป็นสาเหตุที่เกี่ยวข้องกับผู้บังคับเครื่องบินและจุดที่มันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเวลาบินอยู่มันไม่ค่อยเกิดขึ้นหรอกนะครับมันจะเกิดขึ้นในช่วงที่นักบินเนี่ยต้องเข้ามาควบคุมเครื่องบินแบบเยอะมากๆนั่นก็คือช่วง landing กับ take off ครับโดย landing เนี่ยมาอันดับหนึ่งเลยนะครับผมอันอื่นๆเนี่ยก็จะมี take off หรือว่าเครื่องบินกำลังเข้าใกล้เป้าหมาย approach นะครับหรือกำลังไต่ระดับอะไรแบบนี้เนี่ยเป็นสาเหตุที่รองลงมาซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เกี่ยวกับนักบินทั้งนั้นแต่ในกรณีของเครื่องบินที่บินบินอยู่แล้วจะตกเนี่ยโอ้โหโอกาสตกมันยากมากๆแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยการที่เครื่องบินตกกลางอากาศเนี่ยมีโอกาสเกิดได้แค่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากโอกาสทั้งหมดที่มันเกิดในอุบัติเหตุเครื่องบินมานะครับถือว่าน้อยมากๆนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม มันไม่จำเป็นต้องมีร่มชูชีพนั่นเองนะครับ เพราะว่าเครื่องบิน หนึ่ง ไม่ตกหรอก สอง นะครับผม ถ้ามันเกิดจะตกขึ้นมาแล้วตกกลางอากาศมีไปก็ไม่รอดนะครับ สู้อยู่ในเครื่องบินแล้วให้เขา landing ลงมากลางทะเลเนี่ยโอกาสรอดเยอะกว่าเยอะ และ สาม ต่อให้มีไปคนก็ใช้กันไม่เป็นนะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมสายการบินพาณิชย์เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีร่มชูชีพให้กับคุณนั่นเองครับ แต่ถ้าคุณอยากจะเอาไปเองมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรครับ ก็สามารถเอาไปได้เหมือนกันนะ ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วย แต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท ถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ๊ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ เอ็ม วาย เอส ที อี อาร์ วาย ดับเบิลยู แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ